สวัสดีพี่น้องจ๋า บ่ได้เห็นหน้ากันจักมื้อสองมื้อ
<laughs>
สาวนาลาวไปหาหลอลองอยู่ มื้อนี้สาวนาลาวต้มกบเด้อพี่น้อง มื้อนี้ต้มกบใส่ใบบักขามอ่อน ต้มกบ สาวนาลาวอันค้างน้ำและละ เดือดและละ สิใส่เครื่องลงไป เครื่องมื้อนี้ก็เครื่องต้มหั่นละ อันใส่ใบบักขามอ่อนก็ย้านมันบ่ส้มคักเนาะ ก็ใส่หน่วยมันนำ
ใส่หน่วยมันนำ
ข่า ตะไคร้ หอมแดง บักพริก มีเท่านี้ล่ะพี่น้อง บ่ได้มากมาย บ่ได้มากมาย ปรุงรส โลอีกเหรอ
เอามาโลแล้วก็ยังเอาลงอีก
<laughs> มื้อใดก็มีตะโล ตะโล ใส่ผงชูรส รสดี ใส่เบิดเลย รสดีก็ได้ รสดี ใส่อีกก่อน บ่พอ รสดี เกลือ ปรุงรส ส้มตัวพี่น้อง ต้มส้มกบหั่นนะ ใส่น้ำปลาจักหน่อย
กลิ่นน้ำปลา
กลิ่นน้ำปลาตุงลุงบัดหนึ่ง ตุงลุงบัดหนึ่ง อันเอากบเฮามาลง เอาใบบักกูดมาสีกใส่นำจักสองสามใบ ต้มส้มกบพี่น้องจ๋า เบาๆ กบของเฮามื้อนี้ซื้อโลหนึ่ง ซื้อโลหนึ่งได้จักโต ได้เจ็ดแปดโตโล กบน่ะ เจ็ดแปดโตโล โตใหญ่อยู่ เอาละ ส่ำนี่ เอาเลย กบลง เจ็ดแปดตัวโลนะจ๊ะ วู้ เสียดออกทั้งหนึ่ง <laughs> 1 กิโล ได้ 7 ถึง 8 ตัว รุ่นนี้รุ่นต้ม บ่ได้เป็นกบแก่เด้อพี่น้อง บ่ได้แก่ บ่ได้เป็นกบแก่ กบพอดีต้มหั่นละ คันสิเอาน้อยกว่าหั้น คันสิบ่ได้กินหยังมันนะ เฮาสิต้มบักๆ ไว้นี่จนมันเปื่อยพู้นล่ะพี่น้อง จั่งสิมาใส่ผักแล้วเฮาก็สิกินเลย สุกแล้วพี่น้องจ๋า สุกแล้วเอาผักมาใส่ เฮ้ย เอาผักมาใส่ หิวข้าวคักพู้นน่ะ
ใส่
ผักเฮาใส่หลายๆ ผักเปื่อยมันจั่งแซ่บ ก้องข้าวมา เอาถ้วยมา กินแบบต้มซั่วก็ได้เด้อพี่น้องจ๋า แบบต้มซั่ว ซั่วหยังปะติกะ เอาแจ่วบักพริกผง แจ่วบักพริกผงผู้ใดเคยเฮ็ด แจ่วบักพริกผงใส่บักพริกผง ใส่น้ำปลา ใส่ผงชูรสส่ำนี่ล่ะ ผู้ใดอยากบีบบักนาวใส่ก็ได้อยู่ดอก กินกับข้าวเหนียว มื้อนี้เมนูข้าวเหนียวจ้า ต้มกบจ้า ต้มกบ ต้มกบ เปื่อยพอดี พอดีพี่น้องจ๋า สาวนาลาวเอาผักนำก่อน สาวนาลาวมัก นี่ติล่ะพี่น้อง ซิมน้ำมันซะก่อน ซิมน้ำ แซ่บ
แซ่บปะ
เฮ็ดแบบซั่วพี่น้อง เฮ็ดแบบซั่ว เฮ็ดแบบต้มซั่ว ใส่แจ่วพริกผงลงไป ผู้สาวกินต้มกบ <laughs> บ่ว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ พ่อแม่พากินเด้อ พ่อแม่พากิน ขาใหญ่ๆ จักบาทก่อน
ขาใหญ่ๆ จักบาทติ
ป๊าด แซ่บคัก
นะ นะขามันน่ะ
บ่ได้กินโดนพี่น้องจ๋า
ใส่ซิมน้ำด้วย
แซ่บ
ได้กัน ได้กัน
ต้มซั่วมันแซ่บพี่น้อง ใส่แจ่วบักพริกผง ได้ยินเสียงอึ่งบ่ <laughs> ฝนตก
ฝนตก ฝนตกอึ่งออก ฝนตกเมื่อคืนตกบักแฮงหนึ่งเด้ ตกแบบว่ามัน
ตกทั่วไปเลยเนาะ
ว่ามัน อันฟ้าสิพังลงมาแหม
มีลมนำในมื้อคืน
ลมบักแฮง
มีลมนำ บ่ได้กินโดนพี่น้อง กบมันบ่มีโตพอดีนะ เฮาก็สิพอดี หม่องแซ่บมันก็อยู่ขามันนี่ล่ะ ขา
ขาตัวมัน
ขาองค์ใหญ่มัน บ่ได้เว้าเอาเนาะ แซ่บ เข้าคำใหญ่ๆ
โอ้ย
คันจะกินอาหารอิสานเนี่ย
แซ่บโลด
สุดยอด กินมูมมามอย่าว่ากันนะจ๊ะ มาเด้อ มากินกับสาวหน้าลาวกับสาวจิ๊บเด้อพี่น้องจ๋า ต้มกบหม้อหนึ่ง เน้นซดน้ำ สายซด <laughs> สายมักซดพี่น้องมาเด้อ แจ่วบักพริกผง แจ่วบักพริกผง แซ่บ
แจ่วพริกผงธรรมดานี่ล่ะ
แจ่วพริกผงธรรมดา
แต่ว่าแซ่บเด้
บ่ได้ใส่ปลาแดกดอก เพราะว่าก็แล้วแต่ผู้มักของว่าเนาะ
ครับ
สาวกินต้มกบ
แล้วไปสิว่าหยังกันแล้ว พ่อแม่พากินเนาะ
สุดยอดอีหลีเด้อพี่น้อง
แซ่บเด้ ใส่บักขามอ่อน
กบโลละ 100 พิกัดกะอยู่นาคูเตือนเด้อกบนี่เด้อ นาคูเตือนบ้านสาวหน้าลาวนี่ล่ะมันจังแพง เพิ่นเลี้ยงกบขาย โลละ 100 จ้า
มีแฮง
มีแฮงยาวยิว หัวมัน หัวมันไว้ถ้าแคะทีหลัง เฮากินนี่ก่อน <coughs> กินขามันก่อน หัวเอาไว้ทีหลัง พอดี พอดีพี่น้องจ๋า <laughs> พอดี โตซ้ำนี่พอดี
นั่น
ใส่ข่าอ่อนพร้อม ข่าอ่อนกินได้เลย ไอออกห่วยๆ
ได้กัน ได้กัน
หมาบ่กินเด้อกบ หมาคือบ่กินกบคือพี่น้อง หมาเฮือนมึงกินกบบ่
กิน
กบนะ ห่วย พันธุ์ใดวะ
ห่วย
จั่งเก่าหมาบ้านมันบ่กินกบเด้
ป้อมผู้เดียว
กินกบกินหนู
กินหนูเด้
หนูมันบ่กิน กบ
ให้มันกินแต่น้อยๆ
บ่กิน
กินละ
หมาสาวหน้าลาว หมาบ้าน
โอ้ย หมาเฮือนน่ะ หมาพันธุ์เด้ พันธุ์โกลเด้นเด้
หมา
กินทุกอย่าง
พันธุ์โกลเด้น กินซุแนว โพดคัก เพราะว่าหมาเฮือนสาวหน้าลาว หมาบ้าน มันบ่กินกบ บ่กินหนูพี่น้อง ขออนุญาตพี่น้องกินซะก่อนเด้อ เดี๋ยวคลิปหน้าจั่งว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสาวหน้าลาวเล็มหัวกบก่อน <laughs> จั่งพ้อกันคลิปหน้าจ้า